สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YayNoi Channel วันนี้นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาแนวใหม่นะคะ เราจะมาดูดวงฮวงจุ้ยเกี่ยวกับบ้านกันนะคะ ว่าบ้านที่เราอยู่เนาะจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรยังไงถึงจะดีนะคะ ก็วันนี้เรามาพบกับหมอดูในช่องของ
Fortune Trader ครับ
Fortune Trader จำชื่อไม่ได้
วันนี้เรามาดูฮวงจุ้ยมาแก้ไขฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่อง บ้านเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพนะครับ เราจะมาดูว่ามันมีอะไรที่เราทำแล้วผิดแผกแตกต่างไปหรือเปล่าอย่างนี้ในบ้านเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย
โอเค เริ่มดูกันเลยค่ะ
นะครับ เจ้าของบ้านมองไพ่ แล้วนึก มองไพ่แล้วก็สื่อทำใจว่างๆนะครับ เดี๋ยวจะเปิดดวง เรียกว่าดวงจรก่อนละกัน มือซ้ายตัด
ปั๊บ พูดได้ไหม
ได้พูดเลย
<laughs> ดูเกรงๆดูเกรงๆในการดูดวง
ตามสบายครับ
อันนี้เป็นไพ่อะไรคะ
มาครับ 12ใบครับทีละ1ใบ
ไพ่ยิปซี เอามือ
มา
จะถ่ายแล้วนะอันนี้จะ
อะไรคะ
มือซ้ายหยิบครับ
ถ่ายแล้วนะ
เอามือซ้ายนะคะ12เหรอ
12
สวัสดีค่ะนี่คือไลฟ์สดนะคะ
1 2 3 4
วันนี้พ่อหมอ
5
Fortune Trader
6
อยู่ฮวงจุ้ยบ้านน้องสาวสุดที่รักนะคะ
7 8 9 10 11
โอเค
12ดู12ใบ
เราจะปรับฮวงจุ้ยเราจะดู12ใบอันนี้เป็นบ้านชั้นเดียวพอเป็นบ้านชั้นเดียวปุ๊บเนี่ยเราจะวางตำแหน่ง ก็คือ อยู่กลางบ้านแล้วก็หันหน้าออกหน้าบ้าน แล้วแบ่งเป็นครึ่งซ้ายครึ่งขวาแบ่งเป็นสี่โซน หน้าซ้าย หน้าขวาหลังซ้ายแล้วก็
ไพ่เราเนี่ยเหรอ อ๋อ
หลังขวา
เราวางไพ่เป็น4โซน
นะครับ ตอนนี้เราจะวางไพ่เป็น4โซนเพื่อดู
โอเค
ฮวงจุ้ยของ
บ้าน
บ้านของที่นี่
โอเค โอ้มีแต่เงินทั้งนั้นเลยอะเบย
โอ้โห
เกี่ยวไหมเนี่ยเตีย
โอ้โห
มีแต่เงินทั้งนั้นเลยเตีย
โอ้โห
<laughs> บ้านนี้มีแต่เงินค่ะ
บ้านนี้นะ
มีแค่นี้เหรอ เมื่อกี้นะ
บ้านใช่บ้านนี้นี่คือ
รกมาก
มีเงินเลย บ้านนี้เป็นบ้านที่
แค่เด้คิดแต่เรื่องเงิน
บ้าน
ใช่ไหม
นี้เป็นตำแหน่งที่เป็นบ้านนี้วางมาดีสร้างมาได้ฟุกมาก
โอเค
สร้างมาตำแหน่งเรื่องเงินเลยแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยทั้งคู่ ทำงานธกสด้วย <laughs> การเงินมันเลยขึ้น
อ๋อก็เลยมีแต่เรื่องเงินเรื่องเงิน
เด่นมาก ใช่มันก็เลยแบบเด่นแบบเรื่องเงินมันมาเลย
อ๋อ เออ เราเห็นเป็นกลมๆเนี่ยเงินเงินใช่ไหมเนี่ย
อ่า อันนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพของในคนในบ้านก่อนนะ
โอเค
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแต่จุดที่ มันทำให้เกิดปัญหาก็คือหลังขวาด้านหลังของบ้าน
เราหันหน้าออกใช่ไหม
เราหันหน้าออกนะครับ
เราหันหน้าออกนะคะ
ด้านหลังของด้านหลังบ้านด้านขวา
หลังขวา ห้องยายน้อยเลยค่ะ
เยื้องตรงกลางๆเยื้องตรงกลางๆเออน่าจะประมาณตรงนั้น
อ๋อเครื่องซักผ้า โอเค ตอนนี้เราเป็นมุมเครื่องซักผ้าสมมติเพราะว่าเราคิดไปเนาะว่าบ้านเราคือมุมเครื่องซักผ้าโอเค
ใช่ใช่ก็ตรงนั้นแต่ว่ามุมตรงนั้นน่ะ มันไปเกิดการซักล้าง
เออ
เนี่ยมันทำให้ไป
ใช่
เสียดสีแล้วก็เรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องประมาณว่าตั้งแต่ช่วง ช่วงหัวเข่าลงข้างล่างเนี่ย
อืม
คนในบ้านจะไม่ค่อยดี
อืม
เสร็จไปหนึ่งแล้วหายแล้ว
เสร็จไปเนี่ย
คนในบ้านจะไม่ค่อยดีตำแหน่งเนี้ยอย่าให้ลก
อ่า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  อ่า
แล้วก็จริงๆแล้วตำแหน่งนี้ คือตำแหน่งนี้นะตำแหน่งนี้
ควรวางอะไร
ไม่ จริงๆก็ไม่ควรไปตั้งอะไรที่เป็น
อือฮึ
ซักล้างอะไรไม่ดี
ใช่อะไรซักล้าง
ควร
ตรง
หรือ
วางอะไร
นั้นมันเป็นห้องน้ำอ่ะ
อะไรไม่ดี ไม่ตรงห้องน้ำมันก็คือห้องน้ำ
ควรวางอะไร
อืม
อืม
ห้องน้ำมันคือห้องน้ำอยู่แล้วมัน
ช่วงที่เหลือที่ว่างตรงนั้น
แต่มันมีที่ว่างอยู่ อือฮึ
อ่า โอ้ตำแหน่งห้องแม่เนี่ยตำแหน่งห้องด้านในนะใช่ไหม
อ่าห้องนั้น
ห้องแม่ใช่ไหม
ห้อง
ตำแหน่งห้องแม่เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ถ้าคนทำงานเก็บเงินนะดีมาก
ข้างหลัง โอ้ย
คนอยู่ตรงเนี้ยจะเก็บเงินได้
อืม
ย้ายห้องนอน
โอ้
ใหญ่ห้องนอน
ตำแหน่งนี้นะ
อ่าโอเค
อ่า
ห้องนั้นดี
ห้องนอน เราแบ่งสามโซนได้ห้องหนึ่งห้องสองตรงนี้สามใช่ไหม
เออเออเรามีสามอันอยู่
โอ้โหเรามีสามโซนไงเพราะ
เออเรามีสามพอดี
เฮ้ยไม่ใช่ต้องแบ่งครึ่งบ้าน ถ้าแบ่งครึ่งบ้านคือตรงนี้ด้านซ้าย
เออ
ฝั่งนู้นถือว่า
ด้านขวา
เป็นขวาถูกป่ะ
อ่าอ่าเอาแค่นี้เป็นซ้าย
เจ้าของบ้านก็อยู่ขวาสุดจริงไหม
อือฮึตอนนี้อยู่ขวาสุด
ขวาสุด ถือว่าเป็นตำแหน่งบ้านดีมาก
ของข้างหน้า
โอเค
ทั้งสองห้องเลยนะถ้าอีกห้องนึงเนี่ยนอนก็รวย
อ่าอ่า อ่า
นอนรวยห้องหนึ่งนะกับอีกห้องถัดไปห้องที่ติดขวาเลยนั่นก็คือ นอนแล้วมีความสุข
อืม
คือชีวิตจะมีความสุขแสดงว่าตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ดีมาก
ดีสองห้องนี้เนาะ
ดี ดีเลย
อ๋อ
แล้วก็
สรุปมันดีทั้งสามห้องอ่ะ
ถ้าจะเอาฝันแม่น ถ้าจะเอาฝันแม่นนะฝันหวยบ้านนี้นะจะนอนแล้วฝันหวยต้องห้องเนี้ย
ห้องกลาง
แม่ย้ายที่นอน
อ๋อห้องตรงนี้เนาะโอเคโอเค
อ่า ใช่แล้วห้องตัวเนี้ยห้องตรงเนี้ยจริงๆแล้ว
มันไม่โป่งไม่ใช่
ถ้าจะทำให้แบบการเงินของบ้านสุดๆนะ
อืม
ห้องเนี้ยจริงๆควรจะเป็นห้องที่ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
อื
ห้องพระเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วอย่าให้รก
ว่าแล้วตอนนี้ห้องนี้รกมาก
แล้วพระเรามาโดยอยู่ไหน
ตอนนี้ห้องนี้รกมากค่ะบอกเลย
เนี่ยตรงเนี้ยต้องแก้เพราะตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งที่วางของขลังวางพระพุทธรูปวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะมันเป็นตำแหน่งที่ฟ้าเปิด แล้วเป็นตำแหน่งที่แบบ จะส่งผลต่อความมั่นคงของบ้านด้วย จะดีกว่านี้อ่ะ
โอ้ยงานใหญ่
ส่วนด้านนี้
เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องเก็บของ
สร้างที่เก็บของ ต้องสร้างที่เก็บของ
งานใหญ่
ส่วนด้านนี้เหมาะเลย
ฝั่งนี้
ฝั่ง
ฝั่งนี้เป็น
นี้คือชิวๆใช้จินตนาการ
ตอนนี้เราเป็นห้องนั่งเล่นเฉย
ถ้าเรา อยากจะทำงานเกี่ยวกับจินตนาการเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ วิชาการอ่านหนังสือ
ๆให้มาทำห้องนี้
นะยิ่งถ้ามาอ่านห้องนี้นะถ้ามาอ่านฝั่งนี้ฝั่งซ้ายหน้านะจะสอบติดดีมาก
อืม
ถ้ามีลูกหลานนะแล้วมาทางนี้นะ
อืม
เป๊ะเป๊ะเชะเลยคือมาอ่านหนังสือห้องนี้ยังไงก็ติด แบบความรู้เนี่ยแบบอ่านเข้าไปปุ๊บเนี่ยออกมาปั๊บมันจะเด้งกลับออกมาให้เด้งกลับมาให้เวลาจะใช้เลยอะแบบโอ้แจ๋วแจ๋ว
อืม อืม
โอ้ตำแหน่งมัน ต้องบอกว่าโอ้โห โหด สุด
ใช่ไหม
หลังซ้าย
หลังซ้าย
หลังซ้ายนี่ก็คือ
แถบนี้ไป
แถบห้องครัวเนาะ
อือฮึ
โอ้แถบห้องครัวนี่มันแถบเศรษฐีเลยนะ
หลังซ้าย อืม ดูสิมีแต่เงินขึ้นเต็มเลย
แถบเศรษฐี
เราจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้
นะแถบห้องครัวเนี่ย แถบห้องครัวนี่คือทั้งบ้านเนี่ยตอนนี้บ้านเนี่ยสร้างมาได้ดีเลย อย่าลกห้องครัวนะห้องครัวกับ
ๆงานเข้า YayNoi
ช่วง ห้องครัวกับช่วงเนี้ยช่วงพอมันตีกลางครึ่งพอมันตีกลางครึ่งปุ๊บมันจะล้นตรงโต๊ะที่เราเห็นโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> งานเข้า YayNoi จ้า ใช่ อ่า
มาตีครึ่ง
ขึ้นเป็นแถบนั้นนะเนาะ
แสดงว่ามันเป็นแถบนั้นนะถ้าแถบนั้นนะจัดให้เป็นระเบียบ
อ่า
นะจัดให้เป็นระเบียบโดยเฉพาะ เยื้องๆมาตรงกลาง
อืม
ช่วงที่เยื้องมาตรงกลางตรงเนี้ย
อืม
อันนี้เอาให้ดี
อืม
คือของเยอะไม่เป็นไรแต่
ให้เป็นระเบียบ
ให้เป็นระเบียบอย่าไปซุกซุกซุกนู่นนั่นนี่จนแบบอันนี้ไม่ดีอันนั้นเพราะว่าเป็นตำแหน่งเศรษฐี
อืม
ตรงนั้นเลยนะตรงนั้นเป็นตำแหน่งเศรษฐีเลยนะหลังซ้ายนี่โอ้โห หลังซ้ายเยื้องกลางนี่ตำแหน่งเศรษฐีเลยแม่ โอ้ยบ้านนี้นี่สุด นี่ถ้าเขาประกาศนี่ใครดูไลฟ์อยู่นี่มาซื้อเลย <laughs> คุ้ม
มาซื้ออะไรบ้านนี้มาซื้อเลยแล้วทำใหม่ <laughs> แล้วจัดใหม่
เรื่องสุขภาพไปเปลี่ยน กลางหลังขวา
หลังขวาอ่ะกลางหลังขวาโอเค
ใช่กลางหลัง
กลางหลังขวา
หลังขวากลางให้เปลี่ยน
ก็ยังชั่วหน่อยยังเล็ก <laughs> ที่เปลี่ยน
ตรงเนี้ยตำแหน่ง
ยังพอทำได้
เปลี่ยนแบบไหนอะ
ไม่ย้ายไง
ก็
ไม่ต้องเอาเออ
ถ้า อะไรที่มัน
อ๋ออัน
อย่าล
ยก
นั้นน่ะ
กอย่าอะไรทำไมเอออย่าให้มันเก่าอย่าให้มันรก
ลบทิ้งอะไรพวกเนี้ย ใช่แล้วและตำแหน่งนี้มีผลกับ
สุขภาพเนาะ
สุขภาพแล้วก็ โชคลาภ
อืม ว่าแล้วเชียว
มัน
แสดงว่าซักรีดตรงนั้นไม่ดี
ซื้อหวยไม่ถูกสักทีเลย
มันตำแหน่งโชคลาภ กลายเป็นว่า
มันออกวะ
ไป
แล้วไปชะล้าง
ใช่
มันไหลออกวะ
มันไปจัดการตรงตำแหน่งนั้นไม่ดีอ่ะ
อืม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 
เหมือนทางเนี้ยตำแหน่งลงทุนอ่ะ
อืมไม่ดีอืม
พอไปดูเปิดเข้าดูอ้าวตายห่าแล้วตำแหน่งลงทุนของตัวเอง มาเละเทะคะกูก็พังหมดดิทำอะไรเดี๋ยวมันก็บังหมดเออตั้งแต่นั้นมาพอเปลี่ยนปั๊บมันก็ดี
อืมอืมอ๋อ โอเค
เออ ตำแหน่งลงทุนถ้า สมมุติ
อือฮึ
อ่า
มีการลงทุน
พี่คิงเนาะ
อือฮึ
จะลงทุนจะเล่นหุ้นจะอะไรทั้งหลายแหละนะ
อือฮึ
ย้ายเปลี่ยนห้องกลาง
อยู่ตรงห้องนี้
เอาพระเข้า
ห้องทำงานห้องอะไรอยู่นี่เหรอ
ใช่เอาพระเข้าเอาลงทุน
อืม
เอาอะไรเข้าที่นี่ อันนี้จะรุ่งเลย
คิดอะไรอยู่ตรงนี้คิดอะไรอยู่ตรงนี้
ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยอะไรมันจะเข้าเซนส์ปั๊บปั๊บมันจะตัดสินใจแล้วตำแหน่ง
เออ
ตรงที่บอกให้แก้
อืม
ให้ดีปั๊บโอ้โหจะเสริมกันเลย
อืม
มาทำตรงนี้มา บูชาพระอยู่ตรงนี้ด้านหลังหนุนด้านหลังตำแหน่งโชคหนุน
อืม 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 อืม
รวย
สุด
รวยทะลุบ้านเนี่ย
อื
มันวางผิดมันวางฮวงจุ้ยผิด
ม แค่นั้นเองเนาะ
เนี่ยมันวางฮวงจุ้ย
แค่ว่างของอ่ะ
แต่ว่า
ผิด
สิ่งสำคัญคือห้องเก็บของเราจะย้ายไปอยู่ไหนดี
กลายเป็นว่าเนี่ยหลายๆบ้านเนาะ ห้องเก็บ
<laughs> กลายเป็นห้องนอนกลายเป็นห้องเก็บของ
ห้องที่ดีกลายเป็นว่าเอาไปเก็บของ
ไปเก็บ
ใช่
มันก็เลยกลายเป็น
เอาไปเก็บของ
ทับถม
เพราะว่าบ้านมันมีอยู่เท่านี้เนาะมันก็เลยเอาไปใส่ไว้ในห้อง
อ่าต้องเปลี่ยนใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ตำแหน่งเศรษฐีก็คือหลังซ้ายหลั
อ่าโอเค
งชิดกลางหลังขวาตรงนี้ยา
สรุปที่เราต้องเปลี่ยน หลังขวากลาง
ใช่หลังขวากลางตรงข้างหลังด้านขวาตรงกลางเปลี่ยนให้ดีแล้วก็ห้องกลางนี้
อืม แล้วก็อันนี้ดี ดี
ห้องกลางนี้ห้องดีสุดแต่ไม่ใช้
อ่าอ่าห้องดี
ห้องดีนี่ต้องเอาพระเข้าเอา
อ่าเอาดีๆอ่ากับห้องครัวนี้กับ
ให้เข้าไปทำงาน
พาเข้าก็ดีเลย
ห้องครัว
จัดใหม่อ่า
ทำให้ ทำให้เรียบร้อยพอเรียบร้อยปั๊บแล้วทุกอย่างเปลี่ยนเลย
จัดใหม่ อืมอืม
แล้วตรงนี้สุขภาพได้ดีขึ้นโอ้โหอันเนี้ยมีหน้านะ
โอ้ โอเค
มีหน้าที่บอกว่าตั้งแต่หัวเข่าลงเท้า
อืม
โดนเต็มๆไปลงที่แม่เลย
อืม
ได้ผ่าไปเลยสองเข่า
อืม
แต่ว่าแม่ก็เป็นมาตั้งแต่อยู่นู้นแล้วนะ
ก็มันก็มาโดนต้องผ่าไง
อืม อืมอืม
โดนต้องผ่าแทนที่จะหาย
แล้วมันก็จะล็อกแรกอะไรก็ไปก็แต่ถ้าแล้วถ้ายังเป็นแบบเดิมอยู่ก็เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนคน
โอเค อืม
พอโดนคนหนึ่งเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไป <laughs> โดนอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย
สรุปว่า ภาพรวมก็ดีใช่ไหม
ไม่ใช่ภาพรวมดีนะดีเลิศประเสริฐศรี
เดี๋ยวเดี๋ยวประเสริฐ
ดีเลิศประเสริฐศรี ดีเลยแค่ ใช้ให้ถูกตำแหน่ง
เปลี่ยนจัดใหม่
ใช่ใช้ให้ถูกตำแหน่งจัดใหม่ ของที่ไม่จำเป็นต้องไว้ก็
อืม
ลงไปข้างล่างก็ได้ให้ตีตีกอกอเก็บไปเลยเข้าไปเนี่ยโอ้แต่สองเนี้ย
อืมอืม อืม
แต่ตรงจุดเนี้ย
สองห้อง
ห้องเนี้ยโดยเฉพาะเนี่ยโอ้ยนี่สุดแล้วห้องนอนฝั่งนั้นถูกต้อง
อืม
ดีงาม
ดีอยู่อืมแต่ว่าทำงานตรงนี้เนาะ
มาห้องทำงานกับห้องพระ
อืม
ถ้าพระเนาะถ้าพระให้ไว้มาเยื้องทางนี้
พระหันหลังมาทางนี้ไหม
เยื้องซ้ายมาเลย
หันหน้าออกมาทางนี้แต่หันหน้าไปทางไหนดี
ตะวันออกอยู่ทางไหนนะ
ตะวันออกอยู่นู่น
ตะวันออกตรงนี้ก็หันหน้ามาทางนี้เลย
อ๋อทำอย่างนี้เนาะ
แต่ว่าให้เถิบมาห้างนี้
ก็มาทางนี้แต่ให้มา
เออ ก็คือเอาหลังพระทางนู้นแล้วก็มางี้โอเค
ชิดซ้ายห้อง ชิดซ้ายห้องมาทางนี้เอามาไว้ทางนี้แล้วก็ส่วนจะลงทุนจะทำงานคอมหรือโต๊ะขยับมาทางนั้น
โอเค อืม เราก็ไปฝั่งนู้น อืม ไปฝั่งนู้น
ได้ขยับมาหน่อยนะแล้วก็จบได้แค่นั้นถ้าวางตรงนี้นะโอ้ยรุ่ง
เอาเตียง
โอเค
ตรงนั้น
ออก
โอ
จัด
เอาเตียงไปใส่ห้องฝนที่นอน
เค
หรือจากเตียงนอนเก็บ
ใส่
เอาเตียงออกเลยเออ
ก็ได้ แล้วก็เอาให้มันกลายเป็นห้องที่ทำเงิน
เออเออเอาห้องห้องโล่ง
ทำเงินแบบมีเส้นโอ้โหอันนี้ถ้าห้องนี้เล่นหุ้นนะ ปึ๊บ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 โอ้
ๆอืม
ความผิดพลาดจะน้อยมากแต่ต้องแก้ด้านหลังนะ
อืมอืม
ถ้าไม่แก้ด้านหลังความผิดพลาดจะมี
อืมอืม
มันจะรั่วออกหมดเลย
อืม
มันตำแหน่งโชคมันไม่ดีไงคือดันไปเอาของที่ไม่ควร
อืม อืม
ไปอะไรตรงตำแหน่งโชค
อืม
มีไม้กงไม้กวาดมีอะไรด้วยป่ะใช่ไหมโอ้โหครบ
มีทุกอย่าง
ไม่มีไม่กวาดมีแต่ไม้ถูบ้าน
ไม่ถูพื้นโน่นนี่นั่นอืม
โอ้โหจบ <laughs> แม่วางถูกตำแหน่ง
เออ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 
<laughs> แม่กวาดโชคออกหมดเลย
กวาดถูกวาดถูไปหมดเลย
โอ้โห
โอเค
นี่ต้องแก้เดี๋ยวอันนี้
อ๋อโอเค
การเงินของบ้านนี้เนี่ย การเงินของบ้านนี้ได้จาก ความรู้ ได้จากการศึกษาได้จากพื้นฐานเลย บ้านนี้นะถ้าทำงานถ้าให้ได้เงินก็ อาศัยความรู้โช
อืม
คต้องแก้ก่อนถ้าแก้ตรงนั้นแล้วก็จะเปลี่ยน
ห้องนอนนู้นดีใช่ไหม
หนูว่าไม่ค่อยมีโชคเลย
ห้องนอน
พวก
อยู่อะไรนะ
ห้องนอนน่ะดีหมด
นี้ไม่เคยมีโชคลาภลอยพวกนี้ไม่มีโชคลาภลอย
ห้องนอนดีหมด
อยู่หลังซ้ายใช่ไหม
อืม
ของแม่ที่แม่นอน
หลังซ้ายห้องนอน
ของแม่ก็ดี
ดีดีดีห้องนอนห้องนอนก็ห้องนอน
ห้องนอนน่ะดีหมด
เฮ้ยหลังขวาเดี๋ยวดูผิดอ๋อขวา
อืม
ขวาใช่ปะ
อืมหลังขวา
เอ้าหลังขวานี่ไงมันก็ต้องไปแก้ไง
อืม
เพราะมันติดกันกับห้องนอน ทางแม่ไง เนี่ยถ้าไม่แก้แล้วคนอื่นไปนอนต่อเงี้ยหรือไม่แม่เข่าแล้วเดี๋ยวพ่อก็มาเข่าต่อเงี้ย
อืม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 ก็เจ็บ อืม
เนี่ยต้องแก้ตรงนี้ใช่มัน
มันติดกับตรงไอ้นี้ มองจุยของทาง
เครื่องซักผ้า
โดนใช่
เออ
ไปแก้
มันโดนกัน
ทางนั้น
ตรงเครื่องซักผ้าแต่
พอดี
เออเออ
หัวนอนตรงไหนไม่เป็นไร
หัวนอนก็เลือกตามทิศ
ตามทิศตามทิศได้ปกติ
ก็ไม่ต้องไปตะวันตกแค่นั้นเองอะไรเงี้ย
อ๋อเราหันหัวไปตะวันออกได้ใช่ไหม
ได้หมดเลย
เราหันไม่ควรหันทางไหนไม่ควรหันตก
ยกเว้นตก อย่างเดียว
ไม่ควรหันไปทางนี้ใช่ไหมแม่
ใช่
อืม
ไม่ควร
อันนี้อาหารทิศใต้
ไม่
คือถ้าจำเป็นก็เยื้องเยื้องมันไปหน่อย
นะ ในใต้
แม่หันหัวไปใต้ไง
ผมไม่เป็นไรเออแต่ว่าไม่ต้องหันไปทางนั้นอืม
แล้วก็ปีนี้ตะวันตกเฉียงใต้ ตั้งแต่20ปีถัดมาตั้งแต่ปีนี้ไป
เนี่ยตกเฉียงใต้มานี่
10 20ปีถัดมาเนี่ย ตะวันตกเฉียงใต้ไม่ควรทุบหรือเจาะ เคาะ ทั้งสิ้น
ตกเฉียงใต้
พยายามอย่าไป
ตกเฉียงใต้
ทุบกำแพงอย่าไป เลาะอย่าไปตอกอย่าไปอะไรทั้งนั้น
ตกเฉียงใต้คือทางนี้นะ
นี่ไงเนี่ย
วัดเอา
ทางนี้ใช่ไหม
เนี่ย
นู่นแหละทาง
โซนเนี่
หน้าบ้าน
เฉียงไปนะ
ยเนี่ยโซนเนี่ย
อืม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 
โซนทางนู้นอ่ะโซนไป
อืมอืม
ใต้มาอยู่นี่ไง
ทางนู้น
ตกอยู่เนี่ย
ว่ามันเป็นยุคเก้าของฮวงจุ้ยเขาว่ากันว่าตำแหน่งของ อะไรเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนะ
เราก็ไปต่อติดไอ้นี่
โอเค
เราไปติดไอ้นี่ไม่เป็นไรนะ
แล้วถ้าเราจะเพิ่มห้องอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
เพิ่มห้องในเนี้ยเหรอ
เราจะต่อไปทางนี้อะไรอย่างนี้นะ
ต่อเติม
ได้หมดได้หมดเพราะฉะนั้นทางตำแหน่งนู้นก็ไม่ได้มีอาคารไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไป
สมมติเนาะไม่เป็นไร อืม
ต่อ
ทุบไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไปอะไรทั้งสิ้น
ต่อเป็นห้องขึ้นมาเป็นเก็บของอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต่อไปเลยก็ต่อไปเลย
อืม
แต่ก็เลี่ยงตรงนั้นไว้
อ่า อืม มุมนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเนาะมันก็จะมาทางนี้
อ่า อ่า ก็ถ้ามุมนี้จะแก้แล้วให้มันรับทรัพย์ ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย หาอะไรแดงๆไป ติดไว้หน่อยก็ได้โคมแดง
อืม อืม
ห้อยไว้หรือเอาผ้าแดง ผูกไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อ๋อโอเค มุมบ้านนี้อืม
มุมเนี้ย
อืม
เขาถือว่าทิศอสูร
อืม
ไปเคาะเดี๋ยวมันโกรธ
อืมอืม โอเค
แต่ถ้าเปลี่ยนจากอสูร เห็นผ้าแดงแล้วมันก็ให้โชค
อืม โอเค มีอะไรอีก
สุขภาพแค่ตรงนี้ตรงเดียวเลย ไม่บ้าน
ดีงาม
แล้วช่องนั้นเราจะตั้งอะไรได้
มีแต่เงินคิดแต่เงินอย่างเดียวดูสิบ้านห
มีแต่เงินบ้านหลังนี้มีแต่เงิน
ลังนี้คิดแต่เงิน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 
มีแต่เงิน ไอ้ที่คิดไว้ใกล้ๆนี้จะสำเร็จ
อืม
ใกล้ๆนี้จะสำเร็จที่คิดไว้แล้วในอนาคต ปุ๊บปั๊บถ้าทำอย่างนี้นะจะเร็วขึ้นนะ
อืม
ในอนาคตจะเป็น เศรษฐีเลยไอ้คิงนี้เศรษฐีเลย
เศรษฐี
เศรษฐีเลยเป็นเศรษฐีเลยในไพ่ชุดนี้คือไม่ต้องขึ้นเป็นอื่นเศรษฐีเลย
เศรษฐี อืม โอเค
แก้เปลี่ยนตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่แล้วก็ ห้องถัดครัวตำแหน่งเศรษฐีนั่น ต้องทำให้ดี
ตรงกลางๆอืมอืม
เยื้องๆกลางๆด้านหลังเยื้องๆกลางๆอันแถวนั้นอะไรที่มันรกๆอะไรที่มันโอ้ยถังขยะเอาไว้ตรงนั้นทำไม
อืมไปขวาเออเออแถวนั้นน่ะเอาออก เออเอาออกเอาออกให้หมด
ตรงประตูครัวเหรอ
ใช่
เอาออก
เอาออกครับไม่ใช่จุดเห็นไหมส่วนใหญ่แล
อืมอืม ไม่ใช่ประตูครัว้
วคนเรา
ถังขยะอยู่ตรงนั้นด้วยอืม
จะวางอะไรที่แบบ ไม่ค่อยดีเอาไว้ในตำแหน่งดี
เพราะว่ามันเป็นเออมันใช้งานตรงนั้นเฉยๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ควรวาง
เนี่ยเราต้องเคลียร์จุดเศรษฐีให้ดี
แล้วถังขยะไปไว้ตรงไหน
โอเค
ก็ขยับไปทาง
ก็จัดใหม่
อ๋อฝั่งทางนี้
มันต้อง
ไป
รื้อครัวใหม่
ข้างนู้น
มันต้อง
แล้วอย่างห้องน้ำอ่ะทางเนี้ยที่ว่าน่ะเอาออก
ทำครัวให้ดีๆใหม่
ห้องน้ำไม่เป็นไรห้อง
ไม่
ไม่
น้ำมันคือ
ห้องน้ำมัน
ไม่ไม่ข้างนอกเนี่ยส่วน
ห้องน้ำ
มีห้องไม่ต้องไว้คือหน้าห้องน้ำฝั่งนี้นะเดี๋ยวรื้อหมดเลยก็คือเอาของออกนะ
ข้างนอกเนี่ยอ่ะ
ตำแหน่งโชคลาภตรงนั้นน่ะ
มันไม่มีอะไรหรอกมันมีแต่ของตรงนั้นน่ะ
ตำแหน่งโชคลาภตรงนั้นน่ะ
มันของออกได้อยู่แล้ว
อย่างนี้ต้องเปลี่ยนที่ซักล้าง
ก็เปลี่ยน
เออ
เอาไป
ก็เดี๋ยว
ไปเท
ข้างล่าง
ค่อยยกเออ
ทั้งนั้นเลยเห็นไหมตำแหน่งเศรษฐี
ยกไปทางใหม่
ไปไว้ถังขยะ
เออ
ตำแหน่งโชคลาภ ไปไว้ไม้ถูพื้นไม้กวาด
คือเครื่องซัก
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เรื่องซักผ้าเอาซะแม่
ผ้า ซักล้างหมดเลย
แล้วบอกจะถูกเลขไม่ถูกละ
เออโอเค เออเออเออ
เออซักล้างหมดเลย
<laughs> ไม่โดนเลย
โอเค
จบการแก้ฮวงจุ้ยนอกสถานที่
โอเค โอเค อ้าวให้ฝากช่องพ่อหมอ
ไปตามนะตามนั้น <laughs>
<laughs> ช่อง Fortune Trader เนาะไปติดตามได้ช่อง Fortune Trader ทาง YouTube และ TikTok นะคะ เดี๋ยว ปักลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง <laughs> โอเค
โอ้โห
เฮงเฮงรวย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 
ดีอ่ะดีมากเลยแต่โหยตำแหน่งทำ